ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
คู่รักสายติสจะรับมือชีวิตหลังแต่งงานยังไงให้รอด
จะเป็นยังไงต้องดูเทปนี้กันนะครับ
แพ้ทางอะไรในตัวผู้ชายคนนี้ที่ทำให้เราตกหลุมรักเขาอย่างจัง
ความเท่ ชอบแบบนั้น
อัดอั้นเรื่องไหนที่ต้องทำเพื่อภรรยา
เวลาคุยกับเขาต้องมีเสียงสองสวัสดีค่ะวันนี้เป็นไงบ้างเธอทำงานเหนื่อยไหม
ดูการ์ตูนเรื่องไหนกันมาฮะ เห็นภรรยาหยอกล้อกับหนุ่มกล้ามแน่นแบบเกินเรื่องเข้าไปทวงคืนเมียแบบไหนให้โลกจำ
ไปโนเนียผู้ชายนั้นแข่งกับเธอแล้วกันโนเนียผู้ชายนั้นแข่งกับเธอแล้วกันทั้งนั้นนะ
เฮ้ย
เห็นสามีเราเนี่ยนั่งสอนงานนักร้องสาวรุ่นน้องแบบแก้มแนบแก้มพูดแซะยังไงให้สามีขนลุก
ไม่เลียหูกันเลยล่ะไม่เลียหูกันเลยล่ะ
แล้วเขาก็เอาลิ้นเลียเข้าไปที่หูคนนั้น เคยหรือไม่เคยชีวิตมันจืดชืดอยากเห็นที่รักบิ้วอารมณ์ให้ใจหวิวบ้าง
สิ่งที่เนทแต่งแล้วเซ็กซี่ว่าวิวที่สุดคือชุด sport bra สงสัยด้วยความเหม็นได้แหละอาจจะมีกินเตากินอะไรผสมมันก็เลยว่าเซ็กซี่
ไม่ต้องเล่าละเอียด
ฟีโรโมน
ใช่
เออ
ที่ใช้กันบ่อย
เป็นคู่ที่เราไม่พยายามเนทดีใจที่มีนทที่เป็นเหมือนเพื่อนแล้วก็มีความเป็นผู้นำเวลาเราเจอคนที่มันใช่จริงๆเราเพิ่งรู้ว่ามันอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คิดไม่ผิดเลยที่แต่งงานกับเนมันก็คงจะ ไม่สามารถเป็นอย่างนี้ได้ถ้าเราไปอยู่กับคนอื่นแล้วมันก็คงไม่ใช่อนาคตที่เราจะ looking forward ขนาดนี้ถ้าไม่ได้อยู่กับเขาครับ
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ